ใครไม่เห็นด้วยกูไล่ฟ้องใครเกลียดชังกูไล่ฟ้อง มึงพิจารณาเอาละกันขนาดกูไม่เก่งตำรับตำราแต่กูไม่เคยคิดจะฟ้องใครเลยคนดูถูกเหยียดหยามใส่ร้ายป้ายสีเอากูไปแขวนเอาวิดีโอกูไปประจานกูยังไม่เคยฟ้องร้ายใครเลยเพราะอะไรเพราะกูปฏิบัติได้ ธรรมะนี้ต้องทนต่อการพิสูจน์นี้ต้องทนต่อการพิสูจน์ธรรมะนี้ให้ผลไม่จำกัดการ ให้ผลไม่จำกัดด้วยตัวผู้คน กูเก่งสู้ใครไม่ได้แต่กูปฏิบัติสู้ได้ ดังนั้นมึงอย่าไปให้ค่าในการฟังสำหรับคนที่ปฏิบัติไม่ได้เอาแต่ตำรามาพูดแต่ไม่มีหลักเกณฑ์หลักการในการปฏิบัติ มึงจำหลักการมาได้ดีมีเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ควรแก่การรับฟังไว้แล้วพิจารณาใคร่ครวญตาม แต่มึงอย่าไปฟังมันเยอะเพราะมันปฏิบัติไม่เป็น คนปฏิบัติเป็นไม่ไล่ฟ้องใครมึงจำกูไว้ มึงจำคำกูไว้คนปฏิบัติได้จะไม่ฟ้องร้องใครมึงจำคำกู เพราะอะไรเขาจะมีความเมตตา มึงคิดว่าคนแบบไหนไล่ฟ้องชาวบ้านได้เอาเงินมาจ่ายให้ตัวเอง ไล่ฟ้องชาวบ้านได้คนอื่นเสียเวลาในการมานั่งฟ้องร้องตัวเองเพื่อเอาความสะใจเป็นที่ตั้ง มันไม่ได้เห็นแก่เรื่องถูกเรื่องผิดมันเห็นแก่สันดานตัวเอง เอามานะทิฏฐิอัตตาตัวตนตัวเองเป็นที่ตั้งเอาความสะใจตัวเองเป็นที่ตั้งแต่หาข้ออ้างว่าปกป้องศาสนาหาข้ออ้างว่าทำประโยชน์เพื่อสังคมหาข้ออ้างว่าเพื่อไม่ให้ศาสนาเสื่อมเร็ว มันหาข้ออ้างเพื่อตอบสนองต่อความสะใจของตัวมันเอง ดังนั้นมึงอย่าไปให้ค่าอย่าไปฟังกับคนแบบนั้น ไม่ต้องไปให้ค่าไม่ต้องไปให้ความสำคัญไม่ต้องไปฟังมึงกลับมาสำรวจระวังที่จิตใจตัวมึงเอง มึงจำไว้นะ มึงจะฟังธรรมจากใครมึงต้องดูว่าเขาทำได้หรือเปล่า แค่เรื่องง่ายๆแค่นี้นั่งสอนทำวิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านตลอดเวลาคนนั้นสอนผิดแบบนี้คนนี้สอนผิดแบบนั้น รู้มากรู้เก่งรู้เยอะแต่ปฏิบัติอะไรไม่ได้เลยมึงจะเดินตามคนแบบนี้เหรอกูถามแค่นี้ ใครไม่เห็นด้วยกับตัวเอง ฟ้อง เสียเวลาในการ ทำมาหากินให้เขามาขอโทษขอขมา ตัวเอง กูไม่เคยทำนิสัยแบบนี้ให้คนมานั่งขอโทษกูให้คนมานั่งด่ากู เลยอาจารย์ขอโทษนะที่ทำวันนั้นอนุโมทนาด้วยนะดีแล้วทำต่อไปนะ เพราะกูไม่ได้มีอัตตาตัวตนไม่ได้มีมานะทิฏฐิ ผิดว่าผิดถูกว่าถูกแล้วกูไม่ได้โกรธใคร อาจารย์หนูเคยปรามาสว่าอาจารย์ไว้ขอโทษอาจารย์ด้วยนะไม่เป็นไรทำคืนต่อทำไปสำรวจระวังอย่าไปทำอีกก็แล้วกันจบ ไหม อย่าลืมซื้อน้ำพริกกูด้วยกดในตะกร้า มึงจะติดตามใครมึงจะฟังใครเขาจะพูดดีพูดเก่งพูดเชิดชูเชิดพูดตรงพูดเป๊ะพูดมีหลักการหลักเกณฑ์แค่ไหนก็ตามแต่ปฏิบัติตามหลักธรรมนั้นไม่ได้ มึงได้แค่ฟังแต่ติดตามเขาไม่ได้ เพราะอะไรมีแต่ความรู้ แต่ไม่สามารถนำความรู้นั้นไปแก้ไขมานะทิฏฐิอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาอันหนาแน่นในใจของตัวเองไม่ได้ แล้วจะมีประโยชน์อะไรในการที่มึงไปนั่งฟังธรรมเขา ภูมิธรรมมึงไม่มีทางเกิดขึ้นมึงไปฟังกับคนที่ปฏิบัติไม่ได้ เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ยังปฏิบัติไม่ได้เลย แล้วมันจะไปปฏิบัติเรื่องใหญ่ได้ยังไงแค่เรื่องความโกรธความอาฆาตคนอื่นใครไม่เห็นด้วยกับตัวเองกูโกรธกูเกลียดกูขอฟ้องมันกลับด้วยความสะใจกูต้องเกลียดมันกูต้องอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันกูต้องด่าทอต่อว่ามันกูต้องเกลียดชังมันกูต้องฟ้องมาให้ล่มจม กูต้องรับเป็นเงินเท่านั้นกูไม่รับกระเช้ากูไม่รับคำขอโทษต้องทำตามเงื่อนไขของตัวเองต้องไปทำแบบนั้นมาเท่านี้ต้องไปทำแบบนี้มาเท่านั้นฉันถึงจะให้อภัยฉันถึงจะถอนฟ้องจากเธอได้ มันไม่มีเมตตา มันให้มึงทำตามความพอใจทำตามความต้องการของมึง มันตั้งเงื่อนไขในการให้อภัย นี่เรียกว่าหวังผล ไม่มีเจตจำนงในการให้อภัย ต้องตั้งแง่ตั้งเงื่อนไขขึ้นมาถ้าไม่ทำตามเงื่อนไขนี้กูไม่ให้อภัย นี่มันไม่เรียกว่าให้อภัยจริง มันให้อภัยลวงให้อภัยหลอก ให้อภัยโดยกิเลสตัณหาแต่ในใจอันหนาแน่นของตัวเองก็ยังร้อนรุ่ม อัตตาตัวตนสูงต้องตั้งเงื่อนไขให้ทำแบบนั้นแบบนี้ถ้าไม่ทำแบบนั้นแบบนี้ฉันไม่ให้อภัยเธอ เงื่อนไขอภัยก็ยังร้อนรุ่ม อัตตาตัวตนสูงต้องตั้งเงื่อนไขให้ทำแบบนั้นแบบนี้คนละไฟไฟเดียวกันความหมายของคำว่าบวชหน้าไฟก็คือบวชหน้าเตาเผาผีได้ไง เขากำลังจะเผาเลยบวชก่อนเผาเพราะมีความเชื่อว่าบวชได้บุญมากเป็นความเชื่อที่ผิด ด่าสวดมนต์ข้ามปีชีวิตไม่ดีขึ้นกูก็ไม่ได้ด่าเหมือนกันกูพูดว่าสวดมนต์ข้ามปีชีวิตไม่ดีขึ้นกูก็พูดถูกแล้ว อธิบายมาสวดมนต์ข้ามปีชีวิตมึงดีขึ้นยังไงตอบ อธิบาย ถ้าสวดมนต์ข้ามปีชีวิตดีขึ้นทำไมพวกมึงสวดกันทั้งชาติทั้งปีเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยกูไม่เห็นชีวิตดีขึ้นเลย ประเทศจะล่มจมล้ม เหลวอยู่แล้วเนี่ยประเทศเศรษฐกิจจะพังชิบหายอยู่แล้วเนี่ยมึงบอกสวดมนต์ข้ามปีชีวิตดีชีวิตเจริญ เจริญยังไงก่อนหนี้ครัวเรือนเท่าไหร่ไปแหกตาดูสิ หนี้พวกมึงเนี่ยติดทุกวันเนี่ยกี่อยากกี่บาทแล้วมึงเป็นหนี้เพิ่มขึ้นหรือมึงเป็นหนี้ลดลงตอบกูหน่อยมึงสวดมนต์มากี่ปีชีวิตมึงดีหรือยังมึงสวดมนต์มากี่ปีหนี้มึงหมดหรือยัง มึงสวดมนต์มากี่ปีผัวมึงยังทิ้งอยู่เลย